สวัสดีครับวันนี้ 8 เมษายน 63 นะครับวันนี้เป็นวันแรกที่จะมีการเริ่มต้นโอนเงิน 5,000 บาทเพื่อช่วยเหลือประชาชนจากปัญหาโควิด -19 นะครับโดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับก็จะได้รับเงินโอนตรงเข้าบัญชีเลย จะมี SMS แจ้งมาก่อนนะครับที่เบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านที่ท่านลงทะเบียนไว้ว่าท่านผ่านเกณฑ์ได้รับเงิน 5,000 บาทนะครับท่านก็ไปกดเงินได้เลย โดยตามข้อมูลเบื้องต้นจากกระทรวงการคลังที่ให้สัมภาษณ์ทางสื่อของ Nation Channel ในวันที่ 8 เมษายนนี้จะมีผู้ได้รับเงิน 5,000 บาทประมาณ 280,000 คนทั่วประเทศ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มที่ผ่านการคัดกรองที่มีการพิสูจน์มีการยืนยันตัวตนได้ชัดเจนได้อย่างรวดเร็วนะครับก็มีกลุ่มค้าขายที่มีการขึ้นทะเบียนมีการจดทะเบียนกับหน่วยงานต่างๆนะครับที่ท่านไปค้าขายอยู่นะครับรวมถึงกลุ่มอาชีพพี่ขับวินมอเตอร์ไซค์พี่ขับแท็กซี่นะครับผู้ค้าสลากและผู้ที่เป็นมัคคุเทศก์หรือว่าไกด์ แต่ว่าก็จะได้ทุกกลุ่มนั่นแหละครับที่มีการตรวจสอบข้อมูลแล้วยืนยันตัวตนชัดเจนแล้วว่าท่านประกอบอาชีพนั้นจริงๆและท่านเป็นรายย่อยนะครับเน้นนะครับเขาเน้นช่วยแต่รายย่อยเป็นหลักส่วนรายใหญ่ที่เป็นเจ้าของที่มีลูกน้อง7คน8คนอันนั้นจะไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทตรงนี้ นะครับ วันนี้ได้ 280,000 พรุ่งนี้วันที่ 9 เมษายนจะมีคนได้รับเงิน 5,000 บาทประมาณ 750,000 คน และเมื่อรืนนี้วันที่ 10 เมษายนจะมีคนได้รับเงิน 5,000 บาทประมาณ 640,000 คน คือ 3 วันแรกเนี่ยได้กันประมาณ 1,600,000 คน หลังจากวันที่ 10 เป็นต้นไปก็คือ 11 12 13 14 ก็จะเร่งตรวจสอบและทยอยโอนเงินให้ทุกวันอย่างต่อเนื่อง คือบางท่านอาจจะไม่ได้วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 10 นะครับท่านก็รอการตรวจสอบจากกระทรวงการคลังนะครับท่านอาจจะไม่ได้วันที่ 15 16 17 18 ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าทั้งนี้จุดเริ่มต้นที่จะได้รับเงินก็คือท่านจะต้องได้รับ SMS เข้ามาที่เบอร์มือถือที่ท่านลงทะเบียนไว้ว่าได้หรือไม่ได้ ถ้าได้ท่านก็ไปกดเงินถ้าไม่ได้นะครับท่านมาเปิดที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ไปดูเหตุผลว่าทำไมท่านถึงไม่ได้ และถ้าท่านยืนยันว่าฉันน่ะเป็นผู้ที่เข้าหลักเกณฑ์จริงๆฉันต้องได้รับเงิน 5,000 บาท เพราะฉันประกอบอาชีพรายย่อยจริงๆและเดือดร้อนจริง ท่านสามารถยื่นอุทธรณ์ขอให้ทางภาครัฐเนี่ยดำเนินการตรวจสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้เพื่อยืนยันให้ชัดเจนว่า ท่านเป็นผู้ที่เดือดร้อนจริงและเข้าเกณฑ์ที่จะรับเงิน 5,000 บาทตรงนี้ อย่าลืมนะครับไม่ใช่ว่าวันนี้พรุ่งนี้ไม่มีข้อความอะไรเลยแล้วหมายความว่าท่านจะหมดสิทธิ์นะครับอาจจะเป็นอีกสัปดาห์หน้าหรือว่าอีก2สัปดาห์ก็ได้นะครับเพราะว่าตามข้อมูลเนี่ยคนไปลงทะเบียนเนี่ย20กว่าล้านคน เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับเพราะว่าต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับเงินทุกบาทที่โอนเข้าถึงมือท่านเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่ทำการสั่งจ่ายเนี่ยเขาต้องเป็นคนรับผิดชอบ ถ้า ส่งมาแล้วมันผิด ก็คือหมายความว่าเจอคนสวมสิทธิ์เนี่ย เจ้าหน้าที่เขาอาจจะได้รับความเดือดร้อนไปด้วย นอกจากนี้ทางคณะรัฐมนตรีก็ยังได้มีมตินะครับขยายการให้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทตรงนี้เพิ่มให้อีก3เดือน รวมทั้งหมดเป็นได้คนละ6เดือน6คูณ 5,000 ก็คือได้คนละ 30,000 บาท คือจากเดิมเนี่ยเขาจะให้3เดือนนะครับเมษาพฤษภามิถุนาเดือนละ 5,000 ล่าสุดคณะรัฐมนตรีขยายเพิ่มให้อีก3เดือนก็คือกรกฎาสิงหาและกันยา รวมเป็น6เดือนส่วนเงินจะโอนวันไหนเวลาไหนอันนี้บอกไม่ได้นะครับแล้วแต่ว่าเขาจะตรวจสอบในแต่ละบุคคล วันนี้เงินอาจจะเข้าคนนี้ตอนเช้า อาจจะเข้าคนนี้ตอนเที่ยงอาจจะเข้าคนนี้ตอนบ่ายก็แล้วแต่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมี SMS มาแจ้งผลสำหรับทุกท่านที่ลงทะเบียนเลยว่าผลของท่านเป็นอย่างไรได้หรือไม่ได้และท่านมีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ขอให้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อยืนยันตัวตนที่ชัดเจนของท่านว่าท่านเป็นผู้ที่เดือดร้อนจริงและสมควรที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทตามหลักเกณฑ์นี้ครับ ขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังและ Nation Channel นะครับสวัสดีครับ